สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูดสองกับแปดนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับผมเป็นล่างนะครับผมชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็ห้าห้า เป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ห้าเก้าเจ็ด เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะเด่นแปดนะครับผมแอดมินเจาะไม่เข้าเองนะครับผมเจาะข้ามนะครับผม ก็เข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับผมในตารางห้ากับแปด ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผมสำหรับงวดประจำวันที่สิบสองนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบสี่นะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม ตัวเด่นจะมีเจ็ด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่เจ็ด วิ่งรูดศูนย์และก็ห้า สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และก็เจ็ด หกนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก กับศูนย์ เก้าก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับห้านะครับผม ห้า หนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกกับห้าเก้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด และก็ห้าสี่นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมคือ สี่สามหนึ่งนะครับผมหนึ่งสี่สาม เก้าศูนย์สอง แปดเจ็ดสี่ แปดห้าสาม และก็เจ็ดศูนย์ห้านะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผมเม็ดเดียวคือเจ็ด ลองศูนย์กับห้านะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสี่ ตัวรองคือเจ็ดหนึ่งนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์สอง ห้า แอดมินจะเน้นห้าหก ห้าเก้านะครับผม ห้าสาม และก็ห้าหนึ่งตัวรอง สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสี่ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ลเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สามตัวหนึ่งสี่สามนะครับผม แปดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ